ก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องความจะเป็นพระอนาคามี ไม่ยาก ไม่เห็นมีอะไรยาก กามฉันทะเราเบามาจากพระอนาคาสกิทาคามีแล้ว แล้วก็ฌานสมาบัติอารมณ์ฌาน การที่จะก้าวเข้าถึงพระสกิทาคามี อย่างน้อยกำลังจิตของเราจะต้องทรงฌานสาม หรือว่าดีไม่ดีก็ทรงฌานสี่ไม่ยาก ตอนนี้ไปเราก็มาเอากันจริงจัง กามฉันทะ ความใคร่ในรูปสวย นั่งนึกที่ว่ารูปใครของมันสวย ที่ว่ารูปสวยสวยจริงหรือไม่จริงสะอาดหรือว่าสกปรก เสียงเพราะเสียงสร้างคนให้ไม่แก่ไม่ตายได้ไหม กลิ่นหอมกลิ่นสร้างความกันความทรุดโทรมของร่างกายกันความตายได้หรือเปล่า รสอร่อยของอาหาร อาหารที่ว่าดีวิเศษมีวิตามินดีไอ้อย่างน้นก็ดีอย่างนี้ก็วิเศษที่หมอเขาแนะนำแล้วไปดูหมอที่แนะนำเราที่ ว่าหมอน่ะแก่เป็นไหม หมอป่วยเป็นไหมหมอตายเป็นไหม ถ้าหมอมีความรู้ดีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามคำแนะนำของหมอหมอก็ต้องไม่แก่ หมอก็ต้องไม่ป่วยหมอก็ต้องไม่ตาย แต่ตามข่าวที่ทราบมาหมอในประเทศไทยตายไปแล้วนับล้านล้านคน นั่นเพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีเนี่ยมันอาจจะดีจริงเพียงแค่ประทังความชีวิตให้ทรงอยู่ แต่ถ้าว่าเปล่าจะกันแก่กันตายนั้นมันไม่ได้ ในเมื่ออาหารทุกอย่างไม่สามารถจะยับยั้งให้คนทรงชีวิตอยู่ได้ ร่างกายของคนแต่ละคนเต็มไปด้วยความสกปรก เมื่อนอกจากสกปรกแล้วก็ยังจะหาทางสลายตัวไปในที่สุด เป็นอันว่ามันสกปรกด้วยมันก็ไม่ใช่เราด้วย ถ้าจิตน้อมมาอย่างนี้เราสกปรกเขาสกปรก แล้วมานั่งดูคำว่าเราว่าเขาอยู่ที่ไหนร่างกายนี้เป็นเราหรือว่าร่างกายโน้นเป็นของเขาหรือ เป็นนั้นว่าร่างกายทั้งสองประการนี้ไม่มีเราไม่มีเขา มันเป็นบ้านเช่าที่แสนจะสกปรก เป็นบ้านเช่าที่จะมีแต่ความผุพังไปตามปกติไม่ช้าเรากับมันก็จากกัน แล้วจิตใจของเรานั้นจะไปผูกพันในโลกีวิสัยกามราคะปรารถนาความเป็นคู่ครอง ซึ่งกันและกันนะมันจะเกิดประโยชน์ตรงไหน คนที่รักจะเริ่มรักใครต้องเริ่มรักคนสวยเริ่มรักคนงาม มีการเยื้องกายจริยาวาจาดีทุกอย่าง แต่ไอ้ตัวดีตัวนั้นน่ะมันดีนานไหม ไม่นานร่างกายก็สวยไม่นานจริยาวาจาของแต่ละบุคคลมันก็ไม่อ่อนหวานไม่อ่อนช้อยจริง มันยังมีโมโหโทโสมีความเลวประจำอยู่ในจิตมีความโลภมีความโกรธมีความหลง ตัวทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราอยากก็คือตัณหา อยากได้มาเราก็อยากได้ทุกข์เราก็ต้องตัด ด้วยกำลังของศีลบริสุทธิ์ ตัดกำลังของอารมณ์สมาธิที่เห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์สกปรก และมีการสลายตัวไปในที่สุดให้จิตมาทรงตัวแบบนี้ ในที่สุดจิตมันก็จะเบื่อเห็นคนเป็นซากศพ อันนี้มาด้านความโกรธ ในสมัยเป็นพระสกิทาคามี เราโกรธหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้อภัย มาด้านถึงอนาคามีถ้าว่าตัดให้มันพังสลายไปซะเลย วิธีตัดทำยังไงใช้กสิณสี กสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมตตาพรหมวิหารนั้นดีที่สุด เพราะมีอารมณ์เบา นั่งคิดไว้เสมอว่าเรากับเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายมันไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ถ้าเราจะโกรธคนที่โกรธเราเราก็จะเลวกว่าเขาตามที่พระพุทธเจ้าว่า และการโกรธมันทำให้เราหนุ่มขึ้นหรือเปล่า การโกรธทำให้เราสวยขึ้นไหม ความโกรธทำให้เราอิ่มเอิบขึ้นหรือเปล่า ความโกรธทำให้จิตเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นอันว่าความโกรธโทสะขีไฟโกรธโทสะสร้างความเร่าร้อนให้กับจิต โกรธโกรธโกรธง่ายแก่เร็วโกรธบ่อยแก่บ่อย ไม่แก่ลงไปทุกวันทุกวันในที่สุดมันก็พัง ถ้าความโกรธมันเผาผลาญร่างกาย เผาทั้งกายเผาทั้งใจ ใจก็มีแต่ความเร่าร้อน เมื่อโกรธเขาใจเร่าร้อนไม่สบายกายไม่สบายใจกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ช้าก็โทรมไม่ช้าก็ตาย แล้วคนที่เราจะโกรธเราโกรธทำไมอยากจะฆ่าเขาอย่างนั้นเลย ถ้าเราไม่ฆ่าเขาตายไหม เป็นอันว่าเราไม่ฆ่าเขาก็ตาย ถ้าเราจะแกล้งเขามีทุกข์ถ้าเราไม่แกล้งเขาเขาจะมีทุกข์ไหมเขาก็มีทุกข์อยู่แล้ว ถ้าในที่สุดเขาจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจความปรารถนาจะไม่สมหวัง ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราจะโกรธเพื่อประโยชน์อะไร เราต้องการปัจจัยของความสุขความทุกข์ความโกรธเป็นปัจจัยเข้าสู่อบายภูมิ ฉะนั้นเราก็ยึดมั่นในพรหมวิหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร เห็นใครเขาโกรธเราเราก็สงสารเพราะไม่โทษเอ้ย ไม่น่าจะโง่เลยมาโกรธเราเข้าก็เขาก็หมดมิตรที่ดีคือเราไปคนหนึ่ง แล้วก็นอกจากเราเพื่อนของเราญาติของเราลูกของเราหลานของเราก็เป็นศัตรูเขาไปด้วย ช่วยเขามีความทุกข์ใจมากที่สุด ฉะนั้นเรื่องความโกรธเมื่อเขาโกรธมันไม่ดีเราก็ไม่โกรธเขาเช่นเดียวกัน เขาจะโกรธมาช่างเขาเราไม่โกรธไป จงเอาตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ที่นางมันคันธิยาจ้างคนด่าพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธ พระมารดาตัวหน้าทารกำนันพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธ จินตมานิกาแกล้งกล่าวหาว่าพระองค์ทำให้เธอท้องพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธ พระเทวทัตทำอันตรายพระพุทธเจ้าทุกอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธ เพราะว่าพระองค์ไม่โกรธอารมณ์พระองค์จึงมีความสุขและก็พระองค์ปณิพาน คนที่โกรธพระพุทธเจ้ายั่วให้พระพุทธเจ้าโกรธทุกท่านไปอเวจีทั้งหมด อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ความจริงการศึกษาเข้ามาระดับนี้มันสบายๆไม่มีอะไรมาก เพราะเข้าถึงจุดจะเข้าถึงพระนิพพานอยู่แล้ว